มัวแต่คิดคิดคิดแค่ให้ฉันคิดก็พอ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงจังเลยครับ
อย่ามาต่อ
อันแน่แน่ส่งรูปให้นับสิบดูเหรอ
อย่าเสือกมึงอะ
โอ้โหแรงมากพี่จีน นับสิบอะของผมนะ
อยากได้ก็เอาไปเลยไป
อันแน่พูดแล้วนะเดี๋ยวถ้าแย่งจริงอย่ามาเสียใจทีหลังนะโว้ย
โอ้ มึงนี่น่ารำคาญว่ะ
อ่า แล้วว่าแต่ต้นฉบับพี่อะไปถึงไหนละ
ใกล้แล้วล่ะอยู่ช่วงท้ายๆละ
เออพี่แล้วไอ้สเปรย์อะพี่จะเอาสักกี่ตอนดีแบบว่าสักห้าหกตอนดีไหมพี่กำลังดีเนาะ
อืมก็ประมาณนั้นแหละ
แต่ว่าสเปรย์อะมันต้องมีฉาก เอ็น ซี ด้วยนะพี่เราจะแบ่งเป็นสองสามไหม
ฮะ ฉากนั้นสองเลยเหรอ
อืม ทำไมอะ คือถ้าพี่เขียนทันวันที่สิบแปดอะต้นฉบับพี่อะจะได้ไปออกงานหนังสือด้วยนะ
อืม
เออแล้วพี่บัวแกบอกมาว่าขอแบบแซ่บแซ่บสุดฤทธิ์สุดเดชไปเลยพี่ เป็นไรอะทำไมทำงานงั้นอะ มันเป็นสเปรย์ไงพี่ ฉากมันก็ต้องแซ่บกว่าธรรมดาอยู่แล้วป่ะ
เออ กูเข้าใจนะ แต่กูไม่รู้จะเขียนยังไงให้มันออกมาดีแล้วก็ลิงก์กับเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย
งั้นก็ลองดูก่อนดิพี่แบบลองส่งไปให้เจ๊แกก่อนอะเจ๊แกอาจจะช่วยแบบว่าแก้ให้ไง
อืม
เออพี่จีนแล้วพี่จีนได้อ่านต้นฉบับที่ผมส่งไปให้ยัง ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ะพี่
ไอหิน เอาตรงๆนะกูยังไม่มีเวลาอ่านเลยวะ ทำไมมึงไม่ลองอัพลงเว็บดูวะ
ฮะอัพลงเว็บเนี่ยนะ
อืม
จะดีเหรอพี่
ดีดิ เมื่อก่อนกูอัพลงเว็บมึงจำไม่ได้เหรอ
อืม ครับ ผมจะลอง
อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย มึงมาได้ไงเนี่ย
ก็จีนถ่ายรูปมานี่ครับ
กูแค่ถ่ายรูปเค้กนี่มึงก็รู้แล้วเหรอ
ก็แถวนี้มันใกล้มอผมอะ แค่เนี้ยผมรู้จักหมดแหละครับ
อืมแหมแหมแหมตัวติดกันตลอดเลยนะ
ไอหินเงียบเลยมึงอะ
แล้วทำไมพี่ไม่ให้นับสิบช่วยเขียนฉากเอ็ม
เฮ้ย
ซี อะ
ไอหิน
อะไร
ฉากอะไรนะครับ
เปล่าไม่มีอะไร ไอสิบมึงช่วยกินเค้กหน่อยดิ
มีป้อนไหมครับ
ไม่มี กินเอง
ถ้าไม่มีเนี่ยผมไม่กินนะ
ก็ไม่ต้องกิน จ่ายตังค์ให้กูไอหินด้วย
ได้ครับ จีนจะกินอีกสักกี่ชิ้นเนี่ยผมก็จะจ่ายให้ครับ
พี่ครับเดี๋ยวขอกลับบ้านอีกยี่สิบกล่องครับ
ขอโทษนะครับพี่หิน พี่หินไม่ใช่จีนนะ
แรงมาก
ล้อเล่นนะครับ
โอ้โห หินผิดอะไร
ไอ้สิบ เสร็จอย่างเนี้ย เดี๋ยวไปไม่ทันนะเว้ย
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
ไปไปกันเถอะเดี๋ยวรถติดตกเครื่องนะเว้ย
เดี๋ยวครับ
ลืมอะไรอีกอะฮะ
เปล่าครับแต่ จีนดูตื่นเต้นกว่าผมอีกนะเนี่ย
บ้า ตื่นเต้นอะไรล่ะ กูกลัวไปสายเฉย
เดี๋ยวก่อนนะครับ เรากำลังจะไปทะเลกันอ่ะแดดร้อนๆเราจะลืมทานนี่กันไม่ได้นะครับ
โห ไม่เอาอ่ะ กูไม่ชอบท่าอะไรอย่างเงี้ยมันเหนอะแล้วอีกอย่างนะกูกลัวแพ้ด้วย
เชื่อผมเถอะนะครับ อะไรที่ผมว่าดีอ่ะต้องดีอยู่แล้วครับไม่แพ้แน่นอน นะ ทาไว้นะครับ ผมไม่อยู่ก็ต้องทานะ ผมไม่อยากให้ยูวีอ่ะ เอาความน่ารักของจีนไป
แหวะ อ้วก ไปแล้ว สายเนี่ย เร็ว
จะไปไหนครับ
เฮ้ย เออ มึงไม่ไปทำงานอ่ะ
ไปครับ จีนจะไปไหนอ่ะ
ก็ กูก็จะไปเล่นน้ำไง กูเท็กซ์บอกมึงไปแล้วนี่
รอแดดร่มก่อนไม่ได้เหรอครับ
ไม่เป็นไรกูมีครีมกันแดด
แต่ ไม่มีผมอะ
สรุปจะไม่ให้กูไปใช่ปะ
รอก่อนนะครับเดี๋ยวห้าโมงเย็นเดี๋ยวผมก็ถ่ายเสร็จแล้ว นะ ทำหน้าน่ารักอีกแล้ว บอกแล้วไงครับว่าอย่าทำแบบเนี้ย
เชี่ย
เชียร์เชียร์เชียร์
แค่นี้ก่อนนะ ไอเชี่ยสิบไอเชี่ยจีน ทำไมระวังหน่อยดิกูจะบ้าตายถ้าคนที่เดินมาไม่ใช่กูเนี่ยทำไง
ก็ดีดีครับ
ไอ้สิบไอ้ห่า
เด็กมึงอ่ะ ไม่ยอมให้กูไปเล่นน้ำสักทีเนี่ย
อันนี้เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
เออขอบใจมากนะที่จ่ายค่าห้องพักให้กูด้วยห้องพักสบายกว่าเยอะเลยว่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เออจีน เออเมื่อกี้ว่าไงนะ
อ๋อ เปล่า
โอเคงั้นไปได้ละเดี๋ยวทีมงานรอ ไป
รอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่นด้วย นะ
โอ๊ย
<laughs>
ดีครับ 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 เปลี่ยนท่าหน่อยครับ เปลี่ยนท่าครับ ดีครับ ดีครับ ขออีกท่าหนึ่งครับ ขออีกท่าหนึ่งครับ โอเคครับ เออเดี๋ยวนะครับ เติมหน้าน้องหน่อยครับ
เติมหน้าหน่อยนะคะ น้องนับสิบขา
ครับ
มองอะไรอยู่คะมีอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับ
งั้นมองบนค่ะ
เออหิน เออนี่ไอ งานมึงอะอัพลงเว็บไปยังวะกูยังไม่ได้เข้าไปอ่านเลยอะ
เออ ผมว่าจะไม่เขียนแล้วอะพี่
เอ้าทำไมวะ
ผมตันๆว่ะพี่ ยังเขียนไม่จบเลยอะ
มึงก็ อัพไปก่อนเขียนไปอัพไปไง นี่ มึงอัพไปแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้ว มีคนด่านิยายมึงเหรอ
ใช่พี่ ไม่ค่อยมีคนอ่านด้วยอะ คนที่อ่านส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์ด่า
แล้ว ตอนนี้มึงรู้สึกไง
ผมไม่อยากเขียนแล้วอะพี่
นี่ไอหิน มึงลองทบทวนดูดีๆนะ มึงยังอยากเป็นนักเขียนอยู่หรือเปล่า
อยากครับ แต่เห็นผลลัพธ์แล้วผมว่า ผมคงไม่เหมาะแล้วว่ะพี่
แล้วไอ้ที่มึงอัพไปเนี่ยมันมีคนชมบ้างปะ
ก็มีบ้างครับ แต่ไม่เยอะอะ
เห็นไหมหิน อย่างน้อยก็มีคนชอบนิยายมึงนะเว้ย
แต
เอางี้
่
เดี๋ยว มึงลองอ่านทวนดูอีกสักทีนะ แต่รอบเนี้ย มึงอ่านเหมือนที่มึงเคยอ่านงานกูอะ เข้าใจปะ
ยังไงนะครับ
ก็ เวลาที่มึงอ่านงานกูอ่ะ มึงอยู่ในฐานะผู้อ่าน มึงก็จะเจอจุดบอดของกูไง แล้วพอมึงเจอจุดบอดเนี่ย มึงก็จะไม่ตันเว้ย มึงจำตอนแรกๆที่มึงมาทำงานให้กูได้ปะ ตอนมึงอ่านนิยายกูอ่ะมึงเจอจุดบอดเต็มเลยนะเว้ย นี่เพราะมึงเลยนะ ที่ทำให้กูเสนอผ่าน
แต่มันไม่เหมือนกันปะวะพี่
เฮ้ย กูรู้มันไม่เหมือน แต่มึงลองยังล่ะ
ยังครับ
เห็นไหม มึงก็ลองดูก่อนสิ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวกูช่วย ยังไงมันต้องมีสักวิธีแล้ววะ
ครับ ผมจะลองดูนะพี่จีน ขอบคุณนะพี่
เออเนี่ย ถ้ามึงเขียนเสร็จแล้วนะ มึงก็ลองไปเสนอพี่บัวดูดิ ไม่แน่นะมึงอาจจะได้ตีพิมพ์ก็ได้ มึงก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนนี่ ไม่น่ายากหรอก
โอ้ตีพิมพ์เลยเหรอ ผมยังไม่เก่งขนาดนั้นหรอกพี่
เฮ้ย มึงอย่าดูถูกตัวเองดิวะไอ้หิน มึงลองดูก่อนเชื่อกู
พี่จีน พี่เชื่อว่าผมทำได้เหรอ
เอ้า กูก็ต้องเชื่อดิวะ ไม่งั้นกูจะพูดออกไปทำไมอ่ะ มึงอย่าดูถูกตัวเองนะ มั่นใจตัวเองหน่อย มึงอย่ายอมแพ้ ไว้เจอกัน
ขอบคุณครับพี่จีน เชี่ยแรงมาก กระชับขึ้น ได้อีก ภาษายัง ไม่ค่อยเสถียร ตรรกะตัวเอกเพี้ยนช่วงแรกสั้นไปนิด
เอ้า มาแล้วเหรอ ไป ไปเล่นน้ำกัน อะไร
ครีมกันแดดไงครับ
พูดดีๆดิ
รู้ไหมเวลาที่เธอมองมาทุกครั้งเวลาที่เราใกล้กัน รู้ไหมเธอมีคนเก็บไปฝัน รู้ไหมทุกคำที่เธอเคยบอกทุกคำเขาจำมันได้ตลอดรู้ไหมเขาคิดถึงเธอกว่าใครทั้งนั้น เธอเลยทำให้โลกนี้มันเปลี่ยนไปทั้งใบ โอ้ เธอเลยทำให้ใจฉันรักเธอ ไปทั้งใจ อาจเป็นคนที่ฟ้า ส่งของขวัญให้ฉันมา นี่ใช่ไหมที่ฉันตามหา น่าจะใช่ อยากให้เธอได้รู้จัง ว่ามันดีสักเท่าไหร ที่เธอรักฉันมากแค่
มึงจะไม่เล่นด้วยกันจริงๆหรอ
สักวันจะรักให้มากกว่านั้น
ไอ้สิบไอ้สิบ ไอ้สิบปล่อย สิบ
ก็จีนอยากเล่นน้ำไม่ใช่เหรอครับ
สิบเขาไม่ใช่อย่างนี้ไหม
เธอคือหนังสือที่ฉันไม่เคยอ่านแต่เธอรู้ไหมทุกหน้าที่ได้อ่านกลับทำให้ฉันไม่เคยหยุดอ่านมันได้เลย ไม่ใช่เรื่องราวที่ตรงใจฉันอาจเป็นเรื่องราวที่ไม่คาดฝันแต่เป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดที่ได้เจอ เธอและทำให้โลกนี้มันเปลี่ยนไปทั้งใบ เธอและทำให้ใจฉันรักเธอ ไปทั้งใจ อาจเป็นคนที่ฟ้า ส่งของขวัญให้ฉันมา นี่ใช่ไหมที่ฉันตามหา น่าจะใช่ อยากให้เธอได้รู้จัง ว่ามันดีสักเท่าไหร ที่เธอรักฉันมากแค่ไหน สักวันจะรักให้มากกว่านั้น Baby, na, na, na. Baby, it's you.
มาดิครับจีน อยากเล่นน้ำไม่ใช่เหรอ
เพราะแฮชแท็กสิบจีนใช่ไหม เป็นห่วงเอ๋ยนะ ถ้าสองคนนั้นเขาจะมีโมเมนต์อะไรกันน่ะ เอ๋ยก็ไม่ว่านะครับ
แกปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงวะตั้ม
เจ๊ก็ถูกทางซีรีส์เขากดดันมา ให้มาดูแลคนของสำนักตัวเอง
พอดีมีปัญหานิดหน่อยว่ะ เจ๊กูเขาอยากคุยกับมึงอะ คุณจีนมาแล้วครับ
พาจีนมาทำไมครับ
พี่ให้ตั้มตาม
รู้ไหมเวลาที่เธอมองมาทุกครั้งเวลาที่เราใกล้กัน รู้ไหมเธอมีคนเก็บไปฝัน รู้ไหมทุกคำที่เธอเคยบอกทุกคำเขาจำมันได้ตลอด